เหนโห สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาแบ่งปันกันเรื่องคำทักทายค่ะ
打招呼 打招呼
เหนโห เหนโห สวัสดี เหนโหมา เหนโหมา สบายดีไหม เก๋โห เก๋โห สบายดี หมาหมาเต๋ หมาหมาเต๋ ก็งั้นงั้น เหลนะ เหลนะ แล้วคุณล่ะ โหโห โห โห ดีมาก โจสัน โจสัน อรุณสวัสดิ์หรือสวัสดีตอนเช้า หมานออน หมานออน สวัสดีตอนเย็น โจเถา โจเถา ราตรีสวัสดิ์ ฝันดี คนส่วนใหญ่ก็จะทักทายกันด้วยฮัลโหล จะไม่ค่อยมาสวัสดีตอนเช้าบ่ายเย็นอะไรกันพวกนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่กว่าเราจะไม่พูดฮัลโหลก่อนจะพูดว่า
你好
จะพูดเหนโหกับญาติผู้ใหญ่ด้วยคำทักทายทุกครั้งนะคะ เพื่อเป็นคำสุภาพค่ะ ส่วนฮัลโหลใช้ได้ทั่วไปเลยค่ะ โจสันโจเถาใช้ได้ปกติค่ะ หงอ หงอ ฉัน บางคนจะออกเสียงว่า อ๋อ อ๋อ ใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะ เหล เหล คุณ โขย โขย เขาหรือเธอบุคคลที่สาม งอเต งอเต พวกเราหรือพวกฉัน เลเต เลเต พวกคุณ โคยเต โคยเต พวกเขา พวกเธอ ปิ้นก่อ ปิ้นก่อ ใคร เลกิวมัดแหย เลกิวมัดแหย คุณชื่ออะไร เคยกิวมัดแหย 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 เขาหรือเธอชื่ออะไร งอกิว ก็ตามด้วยชื่อเรานะคะ ฉันชื่อ เช่น งอกิวปุยปุย ฉันชื่อปุยปุย เลเกต้อโซย เลเกต้อโซย คุณอายุเท่าไหร่ เราก็บอกอายุเราไปเลยค่ะ สามสับสามโซย หรือสามสับสามเฉยๆก็ได้ค่ะ โหก้งเฮงเหยงเซ็กเหล โหก้งเฮงเหยงเซ็กเหล ยินดีที่ได้รู้จัก ต้อเจ ต้อเจ ขอบคุณ ต้อแจเหล ต้อแจเหล ขอบคุณคุณนะ ต่อใจขอบคุณคำนี้นะคะ ใช้แทนคำขอบคุณเวลารับของ เวลาคนมอบของขวัญให้เรา หรือเวลาคนที่ชม คนอวยพรให้เรา เราจะใช้คำว่า ต้อเจ เติมทรายเข้าไปค่ะ จะเป็นคำว่า ต้อเจทราย ขอบคุณมาก อืมก้อย อืมก้อย อืมก้อยคำนี้ค่ะ ว่าขอบคุณหรือกรุณาค่ะ จะใช้ควบคู่กับเลได้เหมือนกันค่ะ อืมก้อยเล อืมก้อยเล อืมก้อยคำนี้ใช้กับสถานการณ์ไหน ใช้กับสถานการณ์การช่วยเหลือ หรือเราอยากให้เขาช่วยหยิบของให้เรา อืมก้อย แล้วก็ตามด้วยประโยคนั้นๆนะคะก้อยก่อนแล้วก็ตามประโยคที่เราจะให้เขาช่วยเหลือนะคะหรือถ้าเขาช่วยเสร็จแล้วเราก็พูดว่าอืมก้อยเลหรืออืมก้อยทรายก็ได้ค่ะ
พูดอึม
หรือเวลาเราไปทานอาหาร มีคนมาเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟของอะไรให้เราเราก็พูดว่าอืมก้อยก็ได้ค่ะ อืมก้อยเลอืมก้อยทรายหรือถ้าขอความช่วยเหลือเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เช่นอืมก้อยงอเซิงยูจีกัน ขอโทษนะคะ หรือรบกวนหน่อยนะคะ ฉันต้องการทิชชู่ อืมก้อยงอเซิงยิวฉีกัน อืมก้อยงอเซิงยิวไฟจีอืมก้อยหมายตาล และคำขอบคุณยังไม่หมดนะคะ ยังมีคำนี้อีกค่ะ ซัมฝูซาย ซัมฝูซาย แปลว่าขอบคุณมาก คำนี้นะคะ จะใช้กับคนที่ช่วยทำอะไรบางอย่างให้เรา คอยช่วยเหลืออะไรบางอย่างให้เรา ขอบคุณเขาแบบสุดซึ้งเลย ต่อไปเรามาดูคำว่าขอโทษกันบ้างค่ะ อืมโหยีซี่ อืมโหยีซี่ บางคนพูดไวเราอาจจะได้ยินแค่ว่า โหยีซี่ โหยีซี่ 对唔住对唔住 ขอโทษคำนี้นะคะ จะใช้กรณีที่เราทำอะไรผิดมากๆ เราขอโทษแบบจริงใจจริงจังเลยแบบเป็นทางการเลยค่ะ อืมกันยู อืมกันยู ไม่เป็นไร อืมไสหาเห อืมไสหาเห ไม่ต้องเกรงใจ ไม่เป็นไร อืมไสอาอืมไสหาเห โมมันไถ โมมันไถ ไม่มีปัญหา ไม่เป็นไร หาชีจอยกิน หาชีจอยกิน หรือจะพูดหาชีกินเฉยๆก็ได้นะคะ ความหมายเหมือนกัน แต่ว่าเติมจอยเข้าไปมันจะดูน่ารักแล้วก็สุภาพกว่าค่ะ เท่งหยัดกิน เท่งหยัดกิน เจอกันพรุ่งนี้ ตันจันกิน ตังจันกิน เดี๋ยวเจอกัน ตังยัดจัน ตังยัดจัน รอสักครู่ ช่ำโต ชาอืมโต รอสักพักใหญ่เลย หรือค่อนข้างใช้เวลานาน จบแล้วค่ะ ระหว่างรอคลิปใหม่ๆ อย่าลืมเอาไปฝึกทบทวนกันนะคะ 好啦，下次再見，拜拜。